อ่าครับเพื่อนๆเราก็ได้ ต่อวาล์วนะครับเพื่อจะใส่เทปน้ำพุ่งแล้วนะครับ เราก็ซื้อ สามทางมานะครับแล้วก็ซื้อวาล์วนะครับตัวนี้ อันนี้ครับเป็นแบบ เกลียว ล็อกสายพันเทปนะครับ และระบบน้ำนะครับมีการวาล์วใหญ่ล็อก เพื่อให้น้ำออกตรงนี้นะครับมีสี่ทางแล้วก็ลดขนาดลงมาเป็น หกหุนนะครับ ตัวนี้ยังถือว่าใหญ่อยู่นะครับหกหุน นะครับเดี๋ยว อีกรุ่นต่อไปจะทำเป็นสี่หุนนะครับขนาดเล็กท่อประปานะครับจะได้น้ำแดง จะสังเกตได้ว่า ทำเป็นแปดจุด น้ำไหลได้แค่นี้ครับผม เนี่ยอ่า เราก็จะปล่อยทีละสอง นะครับ ต่ออ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่ เทปน้ำพุ่งกันนะครับไปกันเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือม้วนเทปน้ำพุ่งสองร้อยเมตรนะครับผม สองร้อยเมตร นี่เลยนะครับ เราก็จะต่อเข้าตรงนี้ นะครับไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการต่อเนี่ยมันง่ายแต่ผมไม่สะดวกที่จะ ไม่มีขากล้องนะครับผม ก็ ตัดตรงนั้นออกมานะครับ เนี่ยตรงนี้เอาแกะเทปตรงนี้ออก แล้วก็มาสวม ตรงนี้แล้วก็หมุนเกลียวล็อกแค่นั้นเองครับผม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่ะครับ แล้วก็ได้สวมเข้ามาอย่างนี้นะครับผม สวมมาแล้วเราก็ หมุนเกลียวล็อกนะครับแค่นี้เองนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ครับเรา เราหมุนเกลียวล็อกแล้วนะครับผมคือคลายออกมาดึงออกมาให้พอดีแล้วก็ล็อกนะครับให้มันแน่นตรงนี้นะครับผมทีนี้เราก็จะ คลายสายออกไปเรื่อยๆนะครับไปทางโน้นเลยครับ นะครับเนี่ยอันแรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคลายสายก่อนนะครับ เราก็ลากมาจนสุดแล้วนะครับ สุดหนึ่งคลองนะครับ หนึ่งแถวนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> เราจะเดินเทปมาก่อน อันนี้ก็คือวิธีการ ล็อกปลายสายนะครับ ตัดอันนี้มานะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวิธีล็อกปลายสายไปเราไปลองลองน้ำกัน <laughs> ตอนนี้มันยังแรงอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนใช้สายยางตัวนี้ไม่ได้ผลครับ มาลองตัวนี้ดู สดๆกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอา ปล่อยออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปล็อกวาล์วต้นทางครับ อันนี้เราเปิดวาล์วไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปล็อกวาล์วตรงนู้นกัน ทำงานแล้วครับผม อ่าน้องทำงานแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ไปยังไงเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรา เทปน้ำพุ่งเราเป็นยังไงนะครับ ทำไมมันมาอย่างนี้ <laughs> วางสายไม่ถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราบิดไปนะครับ ทำงานแล้วครับเราเห็นค่อยๆนี่แหละครับ ได้ผลนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่ะเพื่อนๆครับ ผลการทดลองนะครับได้ผลนะครับ ดูครับ เป็นฝอยออกเลยครับ นะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีก ท่อนหนึ่งนะครับผม น่าจะได้ประมาณสามหรือสี่ท่อนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำไม่แรงมากเป็นฝอยๆออก นะครับ มันหมายถึงว่ารูมันเล็กนะครับมันเป็นฝอยให้ต้นไม้นะครับ สุดยอดมากเลยครับ โอ้โหรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วนะครับผม จะให้ดูใกล้ๆเป็นฝอยออกเลยครับเห็นไหมครับ ไปดูต้นทางกันครับ ทางโน้นเลยนะครับ เราต่อแล้วนะครับตรงนู้นนะครับ ทีนี้เราจะ สาธิตวิธีปิดสายปลายโดยไม่ต้อง โดยวิธีง่ายๆนะครับผมอ่าเราตัดเลยนะครับ เอาประมาณนี้ครับ เอาประมาณนี้นะครับ ตัดไปเลยครับ ทีนี้เราพับครับผม พับนะ บางทีคนเขาพับสองพับ ผมเอาสามเลยนะครับเนี่ยนะครับ ทีนี้บีบไว้นะครับ เปิดปากตรงนี้ครับ บีบครับผมให้มันเข้าได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้นี่เข้าไปนะครับผม อ่า วิธีที่แบบ ทางลัดเลยนะครับให้มันชนตรงนี้ ชนหรือยัง นะครับแล้วบีบกลับคืนเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ไม่มีหลุดครับผม ไม่มีหลุดไม่ต้องมัดยงมัดยางเลยนะครับเรียบร้อยแล้วผมจะพาไปดูปลายสายตรงนั้นครับตรงที่มันทำเสร็จแล้วที่เปิดน้ำมานะครับไปดูกัน เห็นไหมเนียนมากเลยนะครับผมไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ ตรงที่เราตัดเนี่ยเห็นไหมถึงนะครับเรียบร้อย นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะ ไปเดินสายต่อนะครับ อ่ะนะครับเราจะเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับไปเลยครับไปแล้ว นะครับไปแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ไปแล้ว คือ เราเปิดสองตัวพร้อมกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราปิดตัวนั้นก่อน อ่ะครับผม ไปแล้วครับ คืออันนี้คือสายใหญ่ สายตัวนี้คือสายสี่นิ้ว นะครับ สายสี่นิ้ว ก็ไม่พุ่งแรงนะครับ อย่างที่เห็นนะปล่อยได้สอง สองเส้น นะครับผม ปล่อยได้ครั้งละสองเส้นเราจะยกสายยางเข้าไปใกล้ๆต้นกล้วยเรา ได้ฝั่งเดียวนะครับ โอเค เรียนรู้ไปด้วยกันครับครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ต่อเสร็จสายที่สองนะครับ ก็สรุปว่า แรงดันน้ำผมมันน้อยนะครับ เอ่อพร้อมกับ ผมใส่สายใหญ่เกินนะครับ ก็เลยได้ทีละแถวสองแถวครับผม สองแถวก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าแถวหนึ่งจะพุ่งแรงแบบนี้เลยครับ นะครับ เอ่อ จะต้องเอาสาย อ่า หกนิ้วนะครับ เล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็ซื้อวาล์วหกนิ้วมานะครับผม นี่เลย ก็จะปล่อยได้ทีละสามสี่ นะครับ เพราะว่าเราต้องการน้ำฝอยนะครับ ไม่ใช่ต้องต้องการน้ำแรงครับ ต้องการน้ำฝอยเพื่อจะลดกล้วยนะครับ ลดกล้วยลดผัก อะไรของเราต่างๆนะครับ โอเคที่ซื้อมาเราก็จะต่อให้หมดแบบนี้แหละนะครับ ต่อให้หมดเลย แต่ซื้ออันต่อไปก็คือจะต่อเป็น เบอร์หกนิ้วนะครับผม อันนี้สี่นิ้วครับ สุดยอดมากครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปอยู่นะครับ คลิปแรกถ้าไม่สมบูรณ์หรือยังไงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม เป็นการทดลองทำครั้งแรกนะครับ <laughs> โอเค นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ